สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับพี่ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆอยากเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้แบบนี้และที่สำคัญไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 1,880 กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ ปีใหม่ไมล์น้อยซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดกับต่ายขายรถยนต์มือสองที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี และที่สำคัญฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดชื่นชอบให้ต่ายสักนิดนะครับพี่เป็นกำลังใจให้กันและกัน ติดตาม YouTube ช่องนี้ของต่ายสักหน่อยนะครับพี่ หรือจะสะดวกโทรหาสอบถามต่ายได้ตลอดเวลาพี่ ที่เบอร์โทร 0945561036 ครับผม 0945561036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญวันนี้ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 1,880 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ปีจดทะเบียน 2023 มาชบนะครับพี่ แม็กไลเนอร์ บันไดข้างบันไดกันชนหลังนะครับเนี่ยทุกอย่างมีมาแล้ว บันไดข้างไม่มีต่ายขออภัย ต่ายเปิดราคาพิเศษนะครับพี่คันนี้ 459,000 บาทในช่องทางพิเศษช่องนี้เท่านั้นนะพี่ 459,000 บาทเป็นเจ้าของได้สบายๆเลยพี่ ตัวนี้ตัวแคปนะครับ ตัว Entry 150 แรงม้าเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ รถสีเดิม สวยสดไม่มีอุบัติเหตุ ที่สำคัญรถปี 2023 เนี่ย เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 1,880 กิโลเมตรพี่ 094 556 1036 พี่ 094 556 1036 เบอร์นี้เบอร์ต่าย พี่ติดต่อ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตามต่ายได้เลยนะพี่นะ หรือถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยโทรมาสอบถามต่ายก่อนก็ได้พี่ add ไลน์มาถามก็ได้ เดี๋ยวต่ายมีคำตอบให้ จะซื้อสดซื้อผ่อนต่ายยินดีนะครับพี่ขายทุกอย่างพี่นะ จะสดก็ขายจะผ่อนก็ขายนะ จัดไฟแนนซ์จะดาวน์เท่าไหร่ก็ขอให้บอก เนี่ยแหละครับ 459,000 บาท ราคาพิเศษของ Entry คันนี้นะพี่นะ บอกตรงๆว่าไม่ผิดหวังและที่สำคัญไมล์อ่ะ 1,880 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไมล์แท้นะพี่ ย้ำนะพี่ รับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์กล่องได้อย่างสบายอกสบายใจ 0945561036 เบอร์ต่ายมีคำตอบให้พี่แน่นอนพี่ฝากติดตามด้วยในราคาปี 2023 คันนี้นะ 1,880 กิโลเนี่ย ย้ำอีกทีพี่ 459,000 บาทเท่านั้นพอพี่ 459,000 บาทเท่านี้จริงๆ พี่จะซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี สวัสดีครับ